พลุดังมากท่ามกลางความสนุกสนานของมนุษย์เนี่ยแต่ว่าถ้าไปดูในโซเชียลเนี่ยประกาศตามหาหมาหายหมาใครหลงเข้ามาในบ้านเราบางคนหมาหลุดออกจากบ้านตื่นเสียงพลุมีสัตว์ได้รับความเดือดร้อนเยอะมากๆเดี๋ยวรวบรวมมาเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชม
ครับ น่าสงสาร
อย่างคลิปนี้มีคนถ่ายไว้ที่ถนนเทศบาล1อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เมื่อคืนนี้ค่ะในคลิปเนี่ยมีน้องสุนัขจรจัดหลายตัวเลยตกใจเสียงพลุวิ่งหนีแตกตื่นนะคะแล้วหลายคนเป็นห่วงไม่ใช่อะไรเนี่ยทะยานออกไปด้วยความตื่นตระหนกแบบนี้กลัวรถชน
โอ้ ครับ
นี่นะคะอันนี้คือที่จังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะ สุนัขที่มีคนเลี้ยงก็เหมือนกันอย่างเมื่อคืนมีบ้านหลังหนึ่งเขาแชร์คลิปหมาตัวหนึ่งนี่แง้มให้ดูมานั่งหลบเสียงพลุตัวสั่นอยู่ในห้องน้ำของเขาแล้วเขาก็พยายามจะเข้าไปปลอบโยนแต่ว่าน้องก็ยังตื่นกลัวอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ยเจ้าของต้องค่อยๆลูบนะคะ
อยู่ในห้องน้ำ ตัวสั่นเลยคุณผู้ชมครับมันจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับที่คนถ่ายเอาไว้ไปเจอน้องหมานะครับ
ตัวสั่น ค่ะ
เข้าไปหลบเสียงพลุในร้านสะดวกซื้อนะครับแล้วคุณผู้ช้มดูแขนขาสั่นไปหมดเลย
โอ ค่ะ สั่นหางจุกเลย
หางจุกเลยหูนี่คือแบบกระดิกกระดิกกระดิกเลยนะครับก็คือมีอาการตัวสั่นอย่างเห็นได้ชัดนะครับข้อมูลจากพนักงานของร้านบอกว่าน้องหมาเนี่ยเข้ามาหลบในร้านนานประมาณ30นาที
ค่ะ
แม้จะตื่นกลัวจากเสียงพลุแต่ก็ไม่มีท่าทีที่ดุร้ายนะครับ
แล้วนั่งถูกนะลูกนะไปนั่งตรงแผงขนมพอดีเลย คงจะปลอดภัยแล้วล่ะตอนนี้ขอบพระคุณพี่ๆน่ารักมากที่ร้านสะดวกซื้อเมตตาดูแลน้องนะคะทีนี้ทางเพจกรุงเทพมหานครแนะนำแบบนี้ค่ะเจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยช่วยลดผลกระทบสัตว์ตกใจเสียงพลุได้ด้วยการถ้ารู้ล่วงหน้าก็คือเอาน้องไปอยู่ในที่ปลอดภัยในช่วงที่มีการจุดพลุนะคะปิดรั้วปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดนะคะแล้วก็ถ้าให้ดีสวมปลอกคอแล้วก็ใส่ป้ายที่มันมีที่อยู่ของเราเบอร์โทรของเรากรณีสัตว์เตลิดแล้วมีคนเจอเขาจะได้ติดต่อกลับมาได้นะแต่อันนี้จริงๆคือบางท่านเนี่ยทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะเพราะรู้ว่าตอนกลางคืนจะมีแต่เผื่อวันนี้บางพื้นที่วันนี้อาจจะยังมีจุดพลุฉลองจุดประทัดฉลองกันอยู่นะคะก็ใช้วิธีการที่ทางกรุงเทพมหานครแนะนำได้หรือว่าถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงของเราอะเอาผ้าห่มห่อเขาก็ได้นะ
ครับ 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 ใช่ใช่ ครับ เขาแนะนำให้เอาผ้าห่มห่อ
เอาผ้าห่มห่อเลย
ครับเขาจะได้รู้สึกว่าเขารู้สึกปลอดภัยถ้าเอาผ้าห่มห่อเขาแต่ทีนี้หมาจรหรือว่าบางทีเนี่ยเจ้าของบ้านไม่อยู่บ้านแล้วก็ปล่อยหมาไว้ในบ้านเนี่ยคุณผู้ชมถ้ามันมีเสียงพลุเนี่ยหมาตกใจแน่นอนพระนครศรีอยุธยาดูภาพนี้คุณผู้ชม
นะคะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
หัวของหมาไปติดอยู่ในประตูอ่ะคุณผู้ชมแล้วมันส่งเสียงร้องน่าสงสารมากๆนะครับเจ้าของบ้านไม่อยู่ด้วยทีนี้น่าสงสารเลยเป็นช่วงค่ำนะครับทางกู้ภัยไปช่วยเหลือสุนัขเพศผู้ชื่อว่าเจ้าสีทองนะครับอายุ6ปีหัวของเจ้าสีทองเนี่ยไปติดอยู่กับลูกกรงเหล็กที่ประตูรั้วบ้านหลังหนึ่งอยู่ในอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโอ้ยคุณผู้ชม
ไปติด ค่ะ ค่ะทำไงอะลูกเอ้ย เจ็บไหมล่ะนูลูกโอ
มันคงเจ็บอะคุณผู้ชม
้ย
โอ้ยกู้ภัยไปพบเข้านะเจ้าสีทองไม่สามารถขยับตัวได้นะครับแล้วมันร้องโหยหวนน่ะมันคงอยากจะออกอะแต่มันออกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่าในบ้านไม่มีคนอยู่เพื่อนบ้านก็เลยให้ข้อมูลบอกว่าเจ้าของบ้านเดินทางไปต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ
ติดคอ ตอนนั้นได้ยินเสียงหมาเลยครับ
ได้ยินเสียงหมามันร้องอยู่ข้างบ้านจ้ะ
แล้วเจ้าของบ้านนี่ไปไหนอ่ะ
เจ้าของบ้านไปต่างจังหวัดกันหมด หมาอยู่ตัวเดียว อันนี้มันโผล่มาดูว่าเวลามีคนมาหน้าบ้านมันก็จะโผล่มาตรงช่องเนี้ย
ครับ
ทีนี้ว่าเหล็กมันเป็นเหล็กที่มันเล็กน่ะมันก็เลยแคบ เวลาออกมาปุ๊บคอมันจะติดตรงนี้แล้วก็ร้องเรียกเราเอ๊ะ
โอ้แล้วมันฉลาดนะมันก็ลองเรียกแล้วนี่ขอบพระคุณพี่เพื่อนบ้านนะคะคือเจ้าหน้าที่เขาพยายามจะค่อยๆดันหัวน้องออกไปก่อน
สงสาร ครับ
เข้าได้แต่มันดันออกจริงๆไม่ได้แล้วนะคะ
โอ้ทำจะ
สุดท้ายเลยนะ
โอ้นี่ไง
ต้องใช้อุปกรณ์มาช่วยกันเหมือนกับถ่างรั้วออกนิดนึงอ่ะ
แล้วก็คล้ายๆว่าจับศีรษะของเขาอะ
ดัน
ให้เอียงหน่อย
ใช่แต่ว่าต้องมีคนช่วยคือถ้าเขาทำเองเขาทำไม่ได้
ให้คน ก็ทำไม่ได้ก็ต้องฝืนเขานิดนึงเพื่อจะให้เข้าล็อกแล้วก็หลุดออกไปได้
แล้วทั้งหมดเนี้ยที่หลุดออกไปอ่ะ30 นาที
โอ้โห
โอ้โหค้างอยู่แล้วคิดดูนะนั่นคือระหว่างช่วยนะแต่กว่าคนจะมาเจอน่าจะติดอยู่นานทีนี้น้องก็มีอาการอ่อนแรงถูกไหมคะเพราะว่าค้างอยู่แบบนั้นนานแล้วน้ำก็ไม่ได้กินเพื่อนบ้านน่ารักมากเขาก็เตรียมเอาแบบเอาน้ำเอาอาหารให้สีทองกินก่อนเลย
ครับ นี่ ครับ นี่เอากระดาษมาบังไอ้ตรงรั้วเดิมไว้ก่อนนะจะได้ไม่เอาหัวเนี่ยผลุบเข้าไปใหม่
ใช่ค่ะ อันนี้กั้นไว้ให้ก่อนนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยติดต่อเจ้าของของสีทองได้แล้วนะเจ้าของบ้านเขาบอกเขาติดธุระอยู่ต่างจังหวัดนะเขาทราบเรื่องแล้วนะคะเดี๋ยวจะรีบกลับนะแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีก
ครับ ครับ
2-3 วันตอนนี้ก็ฝากเพื่อนบ้านช่วยดูแลเจ้าสีทองไปก่อนนะคะ
ครับทีนี้คุณผู้ชมครับกาญจนบุรีบ้างที่กาญจนบุรีนะครับกู้ภัยไปช่วยสุนัขจรตัวนี้ครับหนูทำไมเล่นซนล่ะหนู
อุ้ย อุ้ย โอ้
ติดอยู่ในล้อเหรอ
ตายละ
เอาแล้วไปเล่นที่ท่าไหนถึงติดไปอยู่ในล้อได้ล่ะครับ
แล้วตาปริบๆเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะครับที่ตำบลท่าตะคร้ออำเภอท่าม่วงกาญจนบุรีชาวบ้านไปเจอสุนัขจรสีดำเพศเมียอายุ 3 ปี้
โอ
หัวของน้องเนี่ยติดอยู่ในรูของล้อรถยนต์อะไหล่ที่วางอยู่ข้างบ้าน
ค่ะ
นี่ฮะชาวบ้านก็พยายามจะช่วยกันแต่คุณผู้ชมช่วยไม่สำเร็จก็ใช้วิธีนี้เลยโอ้โห
โห เจียเลยหู
ต้องให้กู้ภัยมาช่วยเหลือด้วยวิธีการนี้นะครับ
โอ้โห
กู้ภัยมาถึงตอนแรกก่อนนะใช้น้ำมันหล่อลื่นก่อน
ออกไหมออกไหม อ่ะ
ตอนแรกก็ใช้น้ำมันหล่อลื่น
แล้ว
ค่อยๆชโลมก่อนแต่ก็ทำไม่ได้
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยต้องพึ่งนี้เลยฮะเครื่องเจียตัดเหล็ก
โอ้โห
ตัดเหล็กออกมาได้ก็ใช้เวลาประมาณ30 นาทีน้องได้รับความช่วยเหลือออกมาได้แล้ว
ลูก ออกไหมลูกออกไหมเอา
ได้ไหมได้ไหมลูก
แล้วเขานะนี่ได้แล้วหมาเขารู้ด้วยปกติถ้ามีเสียงดังขนาดนี้หมาต้องตื่นต้องดิ้น
โอ้ได้แล้ว ครับ
แต่ว่าเขาเนี่ยนิ่งเลยเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยย้ำว่าตัวนี้หมาจรนะช่องวันไหนๆช่วยกันมาถึงขั้นนี้เนี่ยวันนี้เราช่วยประกาศหาบ้านให้เจ้าดำด้วยเลยได้ไหมคะเผื่อใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ประสานในพื้นที่เผื่ออยากรับเขาไปเลี้ยง
ครับ ออกมาก็ดูเหนื่อยนะแต่ถ้าดูแล้วเนี่ยทางกู้ภัยบอกมันไม่ได้บาดเจ็บนะไปช่วยได้ทันนะครับ
ทรงแบบเป็นแม่หมาด้วยนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือน้องด้วยนะคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ